สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมกอให้สินไว้กันอีกเช่นเคยแล้วผมในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นรถเก๋งยอดนิยมนะฮะที่เราคัดสภาพและราคาพิเศษพิเศษมานำเสนอท่านผู้ชมในคลิปนี้กันนะครับแล้วมีได้มีแค่ สาม คันนี้นะมีเป็นกูรุตเลยนะฮะไอ้เจ้าคันนี้ออติสเนี่ยมีเป็น สิบนะฮะออติสมีเป็น สิบ Civic มีเป็น สิบ Mazda สาม มีแค่ สอง คัน สาม คันนะฮะโอเคนะครับผมวันนี้เรานำสามเสือมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เรามาเริ่มดูเจ้าคันแรกคันนี้เลยครับ TOYOTA ALTIS นะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตร รหัสรุ่น G นะครับผมปีโมเดล สองพันสิบสี่ จดทะเบียนในปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กิโล ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ Altis ตอนนี้ราคาแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับท่านใดที่อยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานในครอบครัวไว้ใช้งานวิ่งไปทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ คันนี้เนี่ยแนะนำเลยดูแลง่ายช่วงล่างดีภายในค่อนข้างโอเคนะครับมีออปชันให้ใช้เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับผมรายละเอียดเจ้าคันนี้นะครับสีสันภายนอกค่อนข้างเรียบร้อยเราเก็บงานเก็บสีเก็บริ้วรอยให้หมดแล้วทำความสะอาดทั้งห้องเครื่องภายในให้หมดแล้วนะฮะด้านในเบาะหนังเราหุ้มให้ใหม่แล้วนะครับผมจริงๆมันเป็นรุ่นนี้มันเป็นเบาะผ้านะครับแต่ทางเราก็หุ้มหนังมาให้แล้วนะฮะเป็นเบาะหนังสีเบรดนะฮะสภาพสวยๆนะพร้อมใช้งานเลยดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับผมสีเรียบร้อยนะครับด้านหน้าไฟหน้าก็เป็นไฟ multi-reflector หลอดฮาโลเจนกระจังโครเมียมนะฮะไฟตัดหมอกไม่มีในรหัสรุ่น หนึ่งจุดหก จี ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผมด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะฮะล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วด้านบนกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้จากโรงงานนะครับผมมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถเดินตะเข็บด้วยโครเมียมนะครับสวยงามสีสันด้านข้างโอเคไม่มีริ้วรอยขนแมวนะฮะมาไปกันต่อนะครับด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายไม่มีอะไรเลยนะ park sensor ไม่มีกล้องมองหลังไม่มีนะครับผมมีแค่การตกแต่งโครเมียมตรงฝากระโปรงให้เพียงเท่านั้นนะครับผมไฟท้ายก็จะเป็นแบบหลอดไส้ผสมกับ แอล อี ดี นะอ่ายังไม่ใช่ Full แอล อี ดี ยังเป็นหลอดไส้ผสม แอล อี ดี อยู่นะครับก็สภาพเรียบร้อยมากคันนี้พร้อมใช้นะฮะท่านใดที่สนใจ สามแสนห้าหมื่น บาทเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองรถปี สองพันสิบสี่ ได้รถปีใหม่ๆราคาไม่แรงมากนะครับแล้วผ่อนเนี่ยเบาๆเดือนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะฮะอ่าตะกล้องนี่ครับภายในเราหุ้มหนังมาให้แล้วนะอย่างที่บอกไปนะครับผมจริงๆในรุ่นโมเดล หนึ่งจุดหก จี เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่คันนี้หุ้มหนังมานะครับดูแลรักษาง่ายซื้อไปก็พร้อมใช้งานเลยนะพวงมาลัยมี multifunction นะฮะเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ระบบแอร์ระบบปรับอากาศเป็นแบบ manual ธรรมดานะผมมาพร้อมเกียร์นะฮะฐานเกียร์เป็นสีดำ piano black นะฮะอ่าแล้วครับก็คันนี้เนี่ยทนทานแน่นอนหายห่วงนะฮะคุณไม่ต้องกังวลนะครับอะไรอะไรในตลาดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยดูแลรักษาโคตรง่ายนะฮะคุณออกต่างจังหวัดอู่ตาสีตาสาก็ซ่อมได้นะครับดูแลไม่ยากนะสำหรับ Altis นี่คือจุดดีจุดขายของ Toyota Altis เลยนะอ่าซ่อมง่ายอะไหล่ถูกนะครับมีอะไหล่ให้เลือกใช้หลากหลายทั้งอะไหล่เกรด B เกรด A อะไหล่เทียบอะไหล่แท้อะไหล่ศูนย์นะฮะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นรถที่ใช้ง่ายๆนะเป็นรถที่ใช้ง่ายเดี๋ยวมาดูโครงสร้างนะฮะดูด้านหน้าเลยนะครับโครงสร้างเป็นยังไงบ้างคันนี้บอกก่อนเลยว่าทางเราเนี่ยเรามีเก็บสีมาให้แล้วนะเรามีเก็บงานเก็บความเรียบร้อยให้หมดแล้วนะฮะคุณซื้อไปไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องเครื่องช่วงล่างเรื่องเกียร์นะครับสภาพสมบูรณ์นะพร้อมใช้งานนะโครงสร้างสวยๆสภาพเดิมๆนะครับฝากระโปรงเคยแกะทำสีมาอย่างที่บอกไปคือทางเราเป็นคนแกะแล้วก็เก็บรายละเอียดฝากระโปรงเก็บริ้วรอยนะฝากระโปรงเคยแกะนะครับแก้มข้างคานหน้าไม่เคยถอดนะฮะหัวน็อตแก้มข้างนี่นะหัวน็อตยังใหม่ๆอยู่นะครับคานหน้าสวยๆห้องเครื่องสะอาดเพราะว่าทางเราเนี่ยทำความสะอาด cleaning ให้หมดแล้วนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะเป็น Dual วี วี ที ไอ นะเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากนะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตร แต่ประหยัดน้ำมันนะประหยัดน้ำมันนะใช้งานนอกเมืองเนี่ยตีเฉลี่ยไปเลย สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะถ้าใช้งานในเมืองก็อยู่ประมาณ สิบ ต้นๆนะครับเป็นรถที่โอเคมากนะถ้าไม่เน้นออปชันนะ Altis เนี่ยเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานอะไรก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เนาะเป็นรถเน้นใช้งานง่ายๆ อย่างที่บอกไปนะครับราคาย้ำอีกที สามแสนห้าหมื่น บาท ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะ รถรุ่นยอดนิยมนะฮะขวัญใจวัยรุ่นนะครับขวัญใจวัยกลางคนวัยทำงานนะฮะคันนี้เลยครับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Civic นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร คันนี้ปีโมเดล สองพันสิบหก จดทะเบียนในปี สองพันสิบหก นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะฮะราคา Honda Civic ตอนนี้เนี่ยน่าจับตามองมากนะครับเพราะว่าในส่วนของการดีไซน์ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานด้านในเนี่ยมันคุ้มเกินราคาแล้วนะปัจจุบันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาท ราคาถือว่าเกือบจะถูกที่สุดในตลาดนะตอนนี้แล้วผม confirm เลยนะคุณลองไปเช็คดูได้นะฮะคันนี้ ห้าแสนแปดหมื่น บาท แล้วรถสภาพสวยๆนะเป็นสีเทานกพิราบนะครับสีเทาดำนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูภายนอกกันก่อนนะครับภายนอกก็ได้ออปชั่นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่ว่าเป็นไฟแสงสีเหลืองนะคุณก็ไปอัปเกรดเอาเองนะไฟตัดหมอกไม่มีกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆสวยๆนะการดีไซน์ของ Honda Civic เอฟ ซี โมเดลนี้บอกเลยว่าถูกใจใครหลายๆคนนะถูกใจใครหลายๆคนแก้เขาเรียกว่าอะไรแก้เกม เอฟ บี เอฟ บี มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมด้านข้างนะครับสวมใส่ล้อแม็กอัลลอยเป็นสี two-tone นะฮะสี two-tone นะขนาด สิบหก นิ้วนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนที่กระจกมองข้างจะไม่มีไฟเลี้ยวนะฮะจะไม่เหมือน Altis Altis จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแต่ Civic ไม่มีนะครับผม Civic ไม่มีนะมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมระบบ Smart Entry นะฮะอ่าตัวเริ่มต้นของ Civic แต่มี Smart Entry นะออปชันนะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้นะครับผมการเดินเส้นสายตะเข็บขอบประตูก็จะมีโครเมียมเดินตะเข็บมาตั้งแต่ประตูหน้าจนลากมาถึงประตูหลังนะฮะจนถึงกระจกหูช้างด้านหลังนะฮะทำให้รถมันดูปราดเปรียวให้มันดู slope นะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้ slope เท่าไหร่หรอกแต่ว่าไอ้เส้นสายพวกนี้มันทำให้รถมันดูโฉบเฉี่ยวนะครับผมที่ด้านท้ายนะครับผมไม่มีกล้องมองหลัง parking sensor ไม่มีนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายหลอดไส้ธรรมดานะเป็นหลอดไส้แบบธรรมดาเลยนะฮะไม่มี แอล อี ดี นะครับเนี่ยแต่มันดูแลง่ายนะอาจจะไม่สวยไม่หวือหวานะฮะแต่ว่าดูแลง่ายไงหลอดละไม่กี่สิบบาทนะครับผมอ่าโครงสร้างสวยๆนะครับคันนี้สีสันเรียบร้อยมากๆท่านใดที่กำลังมองหา Civic นะฮะอยากแนะนำมากๆนะครับราคาไม่แพงแล้วอยู่ที่ ห้า แสนแปดหมื่น รถปีโมเดล สองพันสิบหก นะเออเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมอย่ามาดูภายในนะครับผมภายในมีอะไรให้เล่นบ้างนะเจ้า Civic เอฟ ซี รุ่นเริ่มต้นเนี่ยภายในก็จะได้เป็นเบาะผ้านะฮะเบาะผ้าแต่ว่าเขาตัดเย็บมาเนี่ยออกแนวสปอร์ตนะฮะออกแนวสปอร์ตเพราะว่าตรงกลางของผ้าเนี่ยเห็นป่ะตรงกลางของเบาะจะมีลวดลายคาร์บอนเป็นผ้านะแต่ว่าเป็นลวดลายคาร์บอนนะฮะมันเป็นผ้าแต่มันว่าเดินตะเข็บเนี่ยสวยงามมากนะเบาะจะดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะฮะแต่ว่าเป็นเบาะผ้าก็จะดูแลรักษายากนิดนึงนะครับสภาพเบาะค่อนข้างโอเคเลยพวงมาลัยมี multifunction มาให้ใช้งานนะมีปุ่มรับสายโทรศัพท์มาให้ใช้งานมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะพวงมาลัยเป็นแบบยูรีเทนสามก้านนะเครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ทั่วไปนะครับมีระบบบลูทูธนะระบบเครื่องปรับอากาศเป็นระบบออโต้แล้วนะฮะเป็นระบบออโต้นะครับผมแสดงผลดิจิตอลนะคันเกียร์ก็จะดูทรงสปอร์ตสวยงามนะฮะมีเบรกเบรกไฟฟ้าออโต้โฮมาให้ด้วยนะฮะมีปุ่ม Econ Mode นะครับสามารถขับแบบประหยัดน้ำมันได้นะฮะแล้วก็การตกแต่งด้านในเนี่ยของ Civic เนี่ยถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะฮะคุณไม่ต้องเป็นห่วงถ้าคุณหา Civic อยู่คันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะสภาพสวยๆเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู คันนี้สภาพสวยๆเลยนะฮะอ่าอยู่ไหนวะอยู่นี่นี่นะครับผมห้องเครื่องของ Honda Civic เนี่ยจะเขาเดินเดินสายไฟไม่ค่อยเรียบร้อยนะสำหรับแบรนด์ Honda นี่ผมผมเออผมขัดใจตรงนี้แหละนะครับแต่โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะฮะฝากระโปรงเคยมีการถอดทำสีด้านนอกมาแล้วนะครับด้านในก็โครงสร้างสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีร่องรอยของการเอ่อเคาะสีพ่นสีหรือว่าดัดโครงสร้างนะครับโครงสร้างเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะแต่เพียงแค่ถอดทำสีภายนอกมาเท่านั้นนะครับเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผมมาพร้อมเกียร์ ซี วี ที นะครับเติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้นะฮะเชื้อเพลิงเติมได้หลากหลายนั่นเองนะเติม อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า คุณสามารถที่จะเลือกบริโภคน้ำมันได้เลยนะฮะว่าคุณต้องการน้ำมันอะไรให้กับรถกับรถของคุณนะเออนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะครับคุณได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ ห้าแสนแปดหมื่น บาทรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลสีเทาดำนะเอาไปแต่งเพิ่มเติมใส่สเกิร์ตใส่สปอยเลอร์สวยงามไปซื้อล้อแม็กใส่เพิ่มก็จะดูเท่ขึ้นนะฮะคันนี้นะครับภายในก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าภายในมันสวยงามสปอร์ตอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Civic นะโอเคไปดูคันที่สามกันนะ คันที่ สาม ก็จะเป็นในแบรนด์ Mazda นะ เป็น Mazda สาม Skyactiv สองจุดศูนย์ รุ่น E นะคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นอีกแล้วนะ เป็นรถรุ่นราคาประหยัดแต่ฟังก์ชันการใช้งานเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะ สี่แสนสามหมื่น บาท รถปีโมเดล สองพันสิบห้า นะครับผม เป็นรุ่น สี่ ประตูนะ เป็นรุ่น สี่ ประตูนะ เครื่อง Skyactiv สองจุดศูนย์ เบนซินนะฮะ คันนี้รุ่นรหัส E นะครับผม ปีโมเดล สองพันสิบห้า บอกไปแล้วนะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล เป็นรถ Mazda สีแดงนะ Mazda ต้องคู่กับสีแดงนะ ผมบอกเลยนะ สีแดงของ Mazda สวยมากๆนะ สี Soul Red นะครับผม อ่ะ เรามาดูริ้วรอยภายนอกกันเลยนะฮะ ด้านหน้าก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์อีกแล้ว หลอดเป็นหลอดฮาโลเจนนะ อ่า เป็นหลอดไฟแสงสี ส้มๆเหลืองๆนะครับก็ถ้าอยากได้ไฟเสียงสีขาวไฟ แอล อี ดี ก็ไปซื้อใส่เอาเองนะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมด้านล่างที่เห็นเป็นหลอดไฟนั่นก็คือไฟเลี้ยวนะฮะอ่ากระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่แล้วนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นสไตล์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับมีดูด้านข้างนะฮะด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วมาเหมือนกันนะครับผมอ่าเป็นล้อแม็กอัลลอยเลยนะไม่มีลวดลายต่างๆนะครับเป็นอัลลอยธรรมดาสีเงินเลยแหละนะถัดขึ้นมาด้านบนที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวอยู่ตรงมุมตรงนี้นะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมแต่เขาไม่ได้เดินเส้นมาประมาณนี้นะไม่ได้เดินเส้นเหมือนแบรนด์อื่นนะครับ Mazda ก็จะทำแค่ตรงมุมของไฟเท่านั้นนะครับผมมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart key นะฮะระบบกุญแจที่แบบไม่ต้องเสียบนะฮะกดปุ่มสตาร์ทนะครับผมด้านข้างสีสันสวยงามนะไม่มีริ้วรอยนะครับด้านท้ายของเจ้า Mazda สาม มี parking sensor มาให้นะครับมี parking sensor นะอ่า Honda Toyota ไม่มีนะครับแต่ Mazda มี parking sensor มานะครับผมถ้าคุณต้องการ parking sensor อย่างคุณซื้อ Altis ไปต้องการเซ็นเซอร์ถอยจอดคุณก็ไปซื้อติดเอาเองนะฮะราคาไม่กี่ร้อยบาทไม่ถึงพันบาทนะครับก็ซื้อใส่ได้หรือว่าต้องการกล้องมองหลังด้วยก็ไปซื้อติดตั้งเอานะฮะราคาพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับราคาไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยีเก่าแล้วนะราคาไม่ค่อยแพงแล้วไฟท้ายเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับการดีไซน์ก็จะดูสวยๆดูเข้ากับตัวรถได้ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะเดินเส้นสายมาเข้ากับชุดไฟของเขานะอ่าเส้นสายจากด้านหน้าลากมาถึงด้านหลังเนี่ยมันจะเข้ากับชุดไฟเขาเลยนะเนี่ยเห็นป่ะเส้นมันจะลากขึ้นมานะฮะเข้ากับมุมของไฟพอดีปึ้มเข้าไปนะฮะมันก็จะดูสวยงามดูลงตัวนะฮะการดีไซน์ของ Mazda เนี่ยหลายๆท่านชอบหลายๆท่านไม่ชอบนะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะอ่ะทีนี้มาดูภายในนะครับผมภายในมีอะไรให้เล่นบ้างนะภายในของเจ้า Mazda สามเนี่ยวัสดุการตกแต่งค่อนข้างแน่นหนานะฮะค่อนข้างแน่นหนาแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็เพียงพอต่อการใช้งานมาแล้วนะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านยูริเทนนะครับมี multifunction นะครับการตกแต่งของเอ่อคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแบบบุนุ่มนะฮะเป็นบุนุ่มนะครับผมไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปนะเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะระบบแอร์เป็นแบบ manual นะครับปิดปรับทั่วไปนะฮะไม่มีระบบดิจิตอลนะครับผมเกียร์ Skyactiv Drive นะฮะก็เกียร์ที่ผมบอกเลยว่าขับโคตรมันเลยเกียร์ของ Mazda นะแต่ไม่มีไม่มีโหมดสปอร์ตให้นะฮะอ่าเพราะมันเป็นตัวเริ่มต้นโหมดสปอร์ตก็จะไม่มีมาให้นะครับผมเบรกมือเป็นแบบธรรมดานะฮะยังเป็นแบบธรรมดาอยู่เบาะเป็นเบาะผ้าการดีไซน์ของเบาะก็จะเป็นทรงแนวสปอร์ตนะฮะหัวหมอนสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นเบาะผ้าก็จะนั่งสบายนะครับนั่งสบายไม่อึดอัดไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ก็ดูแลรักษายากนะครับแต่ถ้าเป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะครับแต่ว่าก็จะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะก็ลองแลกกันดูนะครับแต่ดูแลง่ายนะความทนทานก็มีเหลือเฟือนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของ Mazda สามนะครับห้องเครื่องของ Mazda สามเนี่ยก็อย่างที่เคยถ่ายไปคลิปที่แล้วนะคล้ายๆกันนะคล้ายๆทุกคันเลยนะไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สาม ซี เอ็กซ์ ห้า การวางตำแหน่งเครื่องยนต์การวางตำแหน่ง กรองอากาศอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดนะครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆคานหน้าแก้มข้างฝากระโปรงเดิมๆนะฝากระโปรงอย่างที่บอกคือมีรอยถอดออกมาแล้วนะมีรอยถอดทำสีมาแล้วนะแต่ว่าฝาเดิมนะไม่มีการพ่นด้านในนะครับด้านในไม่มีพ่นนะโครงสร้างซับในต่างๆเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักนะคุณซื้อรถไปคุณได้รถสภาพดีแน่นอนนะครับผมคันนี้คัดมาให้แล้วนะราคาไม่แพงด้วยนะราคาไม่แพงนะครับผมอยู่ที่ สี่แสน กว่าๆเองนะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะราคาไม่แพงมากแล้วรถได้รถปีใหม่ๆปี สองพันสิบห้า ด้วยเป็นรถ Mazda ที่สมรรถนะการขับขี่ค่อนข้างดีมากๆนะครับคุณซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนสามคันนี้ก็อยู่ที่คุณเลือกแล้วว่าคุณจะเลือกรุ่นไหนนะฮะอยู่ที่คุณชอบคุณมาลองชมรถมาลองขับดูนะครับอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นไม่มีรถรุ่นไหนดีที่สุดหรอกนะคุณต้องตัดสินใจเอาเองนะเพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจเองคันที่คุณเลือกนั่นแหละคือรถที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ALTIS Civic Mazda สาม นะฮะท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมกันจริงที่โชว์รูมห้าสี่นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์ก็ได้นะครับมีให้เลือกมากกว่านี้นะ Altis มีเป็น สิบ เลยนะครับ Civic ก็มีเป็น สิบ คันเหมือนกันนะแต่ Mazda สอง ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ Mazda สอง Mazda สาม นะฮะ Mazda สาม มีให้เลือกเพียงแค่ สาม คันเท่านั้นนะเพราะว่าสินค้าเหลือน้อยมากแล้วนะครับสำหรับ Mazda สาม นะครับผมท่านใดสนใจก็รีบหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับจะเป็นรถอะไรคอยติดตามกันไว้สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ